สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดนอนรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ชูด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดนอนรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ จะเป็นผ้าซีทูค่ะ เนื้อผ้านิ่มใส่สบายใส่แล้วไม่คัน เวลาซักก็แห้งง่ายค่ะ ด้านบนของเขาจะเป็นสายเดี่ยวค่ะ สามารถปรับสั้นยาวได้ค่ะ ไล่ลงมานะคะ จะเป็นลูกไม้สีดำค่ะ ตกแต่งด้วยโบสีดำเล็กๆ ตรงนี้ค่ะ ลูกไม้จากด้านหน้านะคะ จะไล่ลงมาจนถึงด้านหลังเลยค่ะ สายของเขาปรับสั้นยาวได้ค่ะ จะเป็นสายไขว้นะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะโชว์แผ่นหลังค่ะ รุ่นนี้รอบอกจะไม่เกิน 34 นิ้วค่ะ อกจะไม่เกิน 34 นิ้วค่ะ เอวจะไม่เกิน 30 นิ้ว เอวจะไม่เกิน 30 นิ้ว สะโพกจะไม่เกิน 36 นิ้วค่ะ สะโพกจะไม่เกิน 36 นิ้ว เหมาะกับน้ำหนักตัวไม่เกิน 60 กิโลกรัมค่ะ ความยาวของชุดนี้อยู่ที่ 32 นิ้วค่ะ เดี๋ยวพี่ชุจะให้ดูสีนะคะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 4 สีค่ะ สีชมพูค่ะ สีชมพูค่ะ สีต่อไปนะคะ สีแดงค่ะ สีแดงค่ะ สีสุดท้ายคือสีม่วงค่ะ สีม่วงค่ะ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 4 สี จะมีสีดำ สีชมพู สีแดง แล้วก็สีม่วงค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ทุกครั้งเวลาซื้อชุดนอน หรือว่าซื้อจีสติง จะต้องสอบถามขนาดไซส์กับผู้ขายทุกครั้งค่ะ วันนี้พี่ชูขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตาม ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ